ฮัลโหล test test 1 2 3 1 2 3โอเค ก็กราบสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Simple Plane3452 นี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน car dealership กันอีกแล้วนะครับผมอู้ วันนี้ผมเชิญเพื่อนไปเพื่อนไม่มานะ โอเค ก็เมื่อวานมีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้สอนแบบ ไม่ใช้คูณสองบ้างพี่อะไรอย่างงี้ คือผมสอนแบบใช้คูณสองแล้วนะ ก็คือตรงสะพานกับไอ้ตรงวนๆอ่ะ เออ วันนี้ผมก็จะมาฟาร์มแบบ สอนฟาร์มแบบไม่ใช่คูณสองนะทุกคน ก็คือถ้าเกิดผมจะใช้แบบรหัสแบบ รหัสของตัวเองก็มันก็ยังไงอยู่อะ เพราะผมไม่ค่อยชินนะ ซัมมาตินคันนี้ผมได้มาตอนไหนวะเนี่ย จำไม่ได้แฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ก่อนเลยกันนะ สำหรับใครที่ซีซั่น11นะทุกคน ทุกคนอาจจะมีรถกระบะนะทุกคน กระบะเชฟโรเลตนะ วันนี้มาสอนฟาร์มเลยนะทุกคน สอนฟาร์มแบบไม่ใช้คูณสองเลยนะ ใช้แบบคูณหนึ่งเลย แต่นี่ผมไม่อยากใช้รหัสแบบรหัสอื่นนะ เพราะรหัสอื่นไม่ทันเลย อย่างแรกให้ไปแมปทะเลทรายนะทุกคน แต่ว่ามาทำไมก็ ทำแบบเนี้ย ขับไป3รอบแล้วทุกคน แล้วก็รอไปนะฮะแต่ตัดไปเลย โอเค เริ่มแล้ว อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟส่วนตัวนะไม่มีใครแข่งด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูรอบหนึ่งนะว่าได้เท่าไหร่นะสำหรับสนาม นี้นะทุกคน ก็ขับไปเรื่อยๆนะทุกคน ขับไปแบบนี้เรื่อยๆนะ โอ้ย ถ้าเกิดเรามันติดไม่เป็นไรนะทุกคน ออกมาเสกใหม่ได้นะทุกคน มันจะไม่เหมือนการแข่งขันของตำรวจนะ ที่มันจะออกแล้วมันจะหลุด มันจะติดออกไปเลย อันนี้ถ้าเกิดทุกคนจะขับแบบ ชำนาญก็อาจจะต้องฝึกหน่อยนะทุกคน เพราะว่าผมก็ต้องฝึกเหมือนกัน สำหรับแมปทะเลทรายนะสำหรับใครที่เพิ่งเล่น แล้วทันแบบพวกรถกระบะอะไรพวกนี้ ใครไม่มีกระบะคันนี้ผมแนะนำให้เป็น กระบะไซเบอร์ทรัคมั้ง แล้วก็แต่งสักนิดนึง มันอาจจะใช้ได้นะทุกคน เพราะว่า ผมก็ไม่เคยซื้อเหมือนกัน หรือไม่ถ้าเกิดทุกคนมีรถสปอร์ตแล้วพวกนี้ก็ อยากจะรถสปอร์ตไงแต่ว่าไม่อยากใช้กระบะก็ ปรับเป็นรถสปอร์ตแบบยกสูงไปเลย ผมเคยเห็นคนทำอยู่นะตอนซีซั่น11อ่ะ ก็ทำอันนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน จนกว่าจะจบรอบนะเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหนึ่งได้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ทุกคนมีคนสองแต่ว่าวนสะพานก็5 ทีได้ประมาณ500,000มั้ง500,000หรือประมาณ100,000เลยจำไม่ได้ บางทีก็ล้านหนึ่งนะ แล้วมันอาจจะช้านิดนึงนะสำหรับคันนี้ ใครทำรถ3,000ถ้วยหรือว่า7,000ถ้วยก็เอามาใช้ได้แล้วทุกคน มันก็จะเร็วขึ้นเยอะ แต่นี่ผมสาธิตแบบกระบะเชฟโรเลตให้ก่อนนะ เพราะบางคนก็ไม่ทันไงปกติอ่ะ อย่างเพื่อนผมอ่ะ เพื่อนผมก็ไม่ทัน แถมไม่ชอบตอบไลน์ด้วย <laughs> ทักไปแล้วนะว่าจะถ่ายด้วยกันไม่ ตอบเลย <laughs> นะครับทุกคน นี่คือการฟาร์มอย่างหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเกิดก็คนมีมอสแบบบินอะไรเงี้ยก็ใช้ไป อาจจะฟาร์มเร็วขึ้นนะเพราะว่าผมเห็นคนใช้อยู่ <laughs> ผมเห็นคนใช้อยู่นะ รอบหนึ่งจะได้ประมาณ40,000นะทุกคน แต่ถ้าเกิดทุกคนแข่งกันมาเป็นกลุ่มๆก็จะได้ประมาณสักหลักแสนอะ หลักแสนถึงนะทุกคนถ้าเกิดทุกคนมาประมาณ 4-5 คนอะ ถึงหลักแสนแน่นอนนะ แล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งนะที่เดียวกับ คูณ2เลยทุกคน ใช้รถคันไหนเดียววะ เอารถ Lamborghini Gallardo แล้วเนาะ Gallardo ทุกคนไปที่สนามคลัชนะทุกคน แล้วก็วนไปเนี่ย10 รอบ ได้เงินเหมือนกันนะทุกคน ผมแข่งตอนนั้นได้อยู่ประมาณ38,000มั้ง แต่ผมไม่อยากแข่งให้ดูนะ ต้องแข่งไป10 รอบนะทุกคน แล้วก็ประมาณ 2-3 คนอะมาแข่งด้วยกัน มันจะได้30,000กว่า 40,000กว่าอะไรเงี้ย เนี่ยทุกคนก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน ส่วนว่าจะถึง10 ล้านไหมก็อาจจะถึงนะทุกคนแต่ว่าต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะ แต่ที่ผมแนะนำคือแนะนำให้ฟาร์มใน map ทะเลทรายมากกว่านะ ไม่ใช่ Adaptive Trip คนละ map คนละ map มันคือการแข่งขันแบบ อะไรวะขับบนทรายอะทุกคน ก็ที่ผมขับไปให้ดูเมื่อกี้แหละ ได้อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นอ่ะ วนแบบนี้ไปเรื่อยมันก็ได้อยู่ประมาณ30,000กว่า ก็คนทำแบบนี้ไปเรื่อยอ่ะ เพราะผมก็ใช้วิธีนี้ก่อนเหมือนกัน ก่อนที่ผมจะใช้คูณสอง ผมก็ใช้วิธีนี้ ก่อนที่จะใช้คูณสองอ่ะ ก็น่าแหละสำหรับคลิปนี้นะ โอเคมีที่หนึ่งนะมีที่ผมฟาร์ม เป็นประจำนะที่ผมใช้คูณหนึ่ง ตอนนั้นนะ มันคือสนามไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะสนามไหนวะที่ฟาร์มบ่อยๆ จำไม่ได้วะ นี่คือมิทันนะทุกคน มิ มอทันเฮ้ย โอ้ยตกภาษาอังกฤษเลย ทุกคนก็แข่งมาเนี้ย ได้เงินเยอะเหมือนกันนะทุกคน แข่งแดกแข่งอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยได้เยอะนะ แต่ถ้าเกิดแข่ง street ผมแนะนำให้เป็นไฮเวย์นะ เดี๋ยวขับให้ดูสักรอบหนึ่ง แล้วก็จบคลิปแล้วเพราะว่าเพื่อนผมมันบิด <laughs> บอกว่าจะมาถ่ายด้วยแม่งไม่ถ่าย เพื่อนผมแม่งบิดว่ะ เพื่อนบิดบิดเลย ถ้าเกิดทุกคนมีรถแรงๆก็สามารถมาแข่งสนามนี้ได้นะ รถแบบ เดี๋ยว ผมแนะนำให้เป็นรถแบบ เกือบ400หรือว่า400ขึ้นไปนะถ้าเกิดทุกคนแบบ ฟาร์มเร็วๆอะไรเงี้ย แบบ สนามวน10 รอบอะไรเงี้ย ทุกคนต้องใช้แบบ รถถึง400กิโลอะ ซึ่งรถถึง400กิโลมันก็มีอยู่ประมาณหลายคันอยู่แหละ มีโคเนเซนมีบูกติมีอะไรวะ ไอ้รถอะไรวะที่มันลดราคา8.5 ล้าน แต่8 ล้านอะรถอะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่ารถคันนั้นรถอะไร คันนั้นมันใช้ก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเร็วอยู่นะ ทุกคนไม่แต่งเครื่องอะไรเงี้ย เพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงของผมก็ใช้เหมือนกัน แต่ถามว่าตอนนี้เขาเล่นไหมไม่ ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาแน่นอนนะทุกคน เดี๋ยวผมไปนัดเขาอีกรอบนึง เพราะว่าผมไม่รู้เวลาว่าจะถ่ายตอนไหนนะ ไม่ได้ตกลงเวลา แต่มีอย่างหนึ่งเขาไม่ค่อยตอบไลน์ด้วย มันได้อยู่ประมาณ 13,000 นะทุกคน ก็ถือว่าได้เยอะนะสำหรับใครที่แบบ ใครที่แบบมานานอะไรเงี้ยรอนาน โอเค ก็บอกเพียงแค่นี้แหละนะทุกคน มันมีสนามเยอะอยู่แหละ ที่ผมอาจจะไม่ได้ดูนะ ก็มีพวกสนามอะไรเนี่ย สนามซีซั่น 10นะ เออ ได้เยอะนะ เออ สนามซีซั่น 10ทุกคนก็ฟาร์มได้นะ แต่ว่าผมอยากฟาร์ม แต่ผมไม่อยากฟาร์มนะ เออ ขี้เกียจ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สวัสดี ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ่ายหน้าปกไงดีวะ เออว่ะ ช่างแม่งเถอะ เดี๋ยวหาถ่ายหน้าปกก่อน